สวัสดีจ้า ช่องบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะ วันนี้พามาชมข้าวเหนียวนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ สุกสวยแล้วจ้ะ ได้ที่แล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ มาดูคนสวยนึ่งข้าวจ้า คนสวยตื่นเช้านะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ตื่นสวย ขอแก้ข่าวด้วยจ้ะ เดี๋ยวก็จะเป็นแบบการแซวขำๆ ฮาๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาจะว่า โอ้ย เนี่ยเนาะ มาเป็นลูกสะใภ้ต่างถิ่น นึ่งข้าวสวย นึ่งข้าวสาย บ่แม่นนะจ๊ะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้าค่ะ เปิดร้านก่อนนะจ๊ะ พอดีแฟนอะแกทานยาแก้แพ้นะจ๊ะ แล้วก็ไอตอนกลางคืน อันที่เอาออกนี่คือเม็ดหญ้านะจ๊ะ เม็ดหญ้า เม็ดหญ้า เม็ด จริงๆ นะเขาบอกว่ากินได้นะจ๊ะ มันเป็นธัญพืช ตอนนี้เราก็ทรายข้าว เขาเรียกทรายข้าวนะจ๊ะ จริงๆ ที่ทำแบบนี้ก็คือลุงมนบอกว่าเป็นการคลายความร้อนใช่ไหมจ๊ะ ย่าๆ ทั้งหลายที่มาดูก็แนะนำเลยนะจ๊ะ พอดีว่าไม่เคยที่จะหุงที่บ้านมาก่อนนะจ๊ะ พอมาอยู่ที่นี่นะจ๊ะก็ได้ทำ แล้วก็ไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวเท่าไหร่นะจ๊ะ จะกินเมื่อเรานึกอยากจะกินตามห้วงเวลานะจ๊ะ ตอนนี้ก็ความร้อนก็ระเหยออกมา ก็จะเตรียมกระติบข้าวเหนียวจะทำความสะอาดเรียบร้อยนะจ๊ะ พร้อมผ้าที่ใส่ แล้วก็จะนำผ้าถุงผ้านะจ๊ะ ที่ใส่ที่เราล้างทำความสะอาดซักเรียบร้อยนะจ๊ะ เก็บใส่นี่ก่อนนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวมันติดกับกระติบข้าวเหนียว มองเห็นไหมคะ หนึ่งก้อนโป๊ะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวเราปลูกเองนะคะ ข้าวเราปลูกเองนะจ๊ะ เป็นข้าวอินทรีย์ ไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ใส่ยาฆ่าแมลง ไม่ฉีดอะไรเลยจ้ะ โอ้ย อยากให้ได้กินทะเด้ เม็ดขาวๆ ใหญ่ๆ อวบๆ อ้วนๆ เหมือนคนทำนี่แหละจ้ะ <laughs> แต่ว่าคนทำไม่ขาว ไม่อวบ ไม่อ้วน ไม่อวบ ไม่อ้วนนี่แก ขาวนะจ๊ะ อร่อย แล้วคนทำเนี่ยไม่ค่อยสวยเฉยๆ ค่ะ แต่ข้าวสวยนะจ๊ะ แล้วก็ปิด พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานจ้า ไปจ้ะ กินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ